เนื่องจากช่วงนี้งานน้อยครับ เลยเอาแมคโครมาขุดหนูเล่นๆ ครับ ไม่ได้ตกงานนะครับ แต่งานยังไม่เข้า พอดีลูกน้องไม่มีกับข้าวด้วยนะครับ ก็เลย มาหาหนู น่าจะได้ สักตัวสองตัว ก็ยังดีนะครับ มีสักกี่ตัวเนาะนี่ จอมปลวกนี้ รถเก่านะครับ แต่แรงยังเยอะ นี่ คนขับใจเกินร้อย คันเล็กแต่ใจใหญ่ครับ ขุดสระล้มตอรับหมดนะครับ ราคา แบบมิตรภาพ สนใจติดต่องานนะครับ ไม่ต้องโทรนะครับ เดินมาหาที่ทำงานได้ตลอดนะครับ